สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการสุขกายสบายใจ กลับมาพบกับท่านผู้ชมเหมือนเดิมครับรายการสุขกายสบายใจทางสถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ เอ็ม ซี ยู ที วี เพจวิทยุมหาจุฬาและ YouTube วิทยุมหาจุฬาและก็หลายๆสื่อที่เรานำรายการที่เป็นประโยชน์ไปเผยแพร่นะครับ จากไลน์จากกลุ่มไลน์เยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมครับเราคุยกันเรื่องสุขภาพซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ อย่างที่ได้บอกท่านผู้ชมว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ นะครับอันนี้สำคัญนะครับทั้งโรคกายโรคใจ นะครับมันรังควานเราตลอดเวลาถ้าเราช่วยกันลดโรคกายลง ลดโรคใจลงแล้วเราจะมีความสุขแล้วก็เราก็จะโล่งโปร่งสบายๆนะครับเพราะฉะนั้นความรู้คู่กายความรู้คู่ใจก็ต้องนำมาใช้นะครับ พิธีกรที่ทางรายการได้เรียนเชิญมาวันนี้คือหมอขวัญครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับก็เราก็คุยกันที่เรื่องสุขภาพนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับคุณหมอครับเวลาเราเจอกันสมัยเราเราเรียนหนังสือเรียนชั้นไหนแล้ว นะครับ
ค่ะ
พอเราเจอกันทำงานการงานเป็นยังไง พอระยะหนึ่งไม่พูดถึงเรียนหนังสือแล้วไม่พูดถึงการงานแล้วแต่พูดถึงสุขภาพสุขภาพเป็นไงนะครับอันนี้กลายเป็นกลายเป็นคำถามที่คนรุ่นเราเนี่ยจะต้องเจอกันสุขภาพเป็นไง ดีไหมและเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพนี่กลายเป็นเรื่องเราจะต้องมานั่งคุยกันนะครับ
ค่ะ
เราจะอยู่อย่างเป็นคนไม่มีความรู้ไม่ได้นะครับเรื่องความรู้เรื่องกายเรื่องสุขภาพเรื่องการดูแล เรื่องการสุขภาพนี่สำคัญนะคุณหมอครับ
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ สำคัญมากนะครับคุณหมอ
สำคัญมากค่ะเพราะว่าสุขภาพคือเป็นเหมือนกับ จุดนำทาง
ครับ
ของชีวิตเลยนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับ ผมจำได้คุณหมอพูดคราวที่แล้วว่า สุภาษิตโรมันโบราณบอกว่าสุขภาพดีทำให้มีความหวัง ความหวังทำให้มีทุกสิ่งทุกอย่างจริงจริงๆเลยนะครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับใช่ครับใช่ครับเพราะว่าสุขภาพดีเนี่ยเป็นเป็นต้นทุนสำคัญนะครับเราจะไปทำงานเราจะไปคิดงานเราจะไปตรงนั้นตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นต้นทุนที่สำคัญสุขภาพดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าสุขภาพเราดีเราก็สามารถที่จะทำอะไรและประสบความสำเร็จนะคะอาจารย์ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดสุขภาพไม่ดีบางทีตั้งเป้าหมายตั้งความหวังไว้ตั้งเยอะตั้งแยะว่าจะทำโน่นทำนี่กลายเป็นว่าผลสุดท้ายต้องเจ็บป่วยต้อง
ครับ ครับ ครับ
ดูแลสุขภาพ แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองเอ่อต้องการได้ มันก็จะทำให้เกิดความ เอ่อไม่สมหวังในชีวิตนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นสุภาษิตนี่ที่ถือว่าถูกต้องที่สุด นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อโรคยาปรมาลาภานี่ก็ถูกต้องที่สุด
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาคุยเรื่องสุขภาพหลายคนก็บอกว่าคุยเรื่องอะไรเรื่องโรคภัยไข้เจ็บจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่สำคัญ พุทธศาสนานี่อริยสัจสี่เราเริ่มต้นด้วยทุกข์
ค่ะ
หลายคนก็ว่าพุทธศาสนาเป็นทุนิยม ไม่ใช่นะนะครับเวลาเราพูดถึงความทุกข์แล้วเราจะรู้อีกมุมหนึ่งคือความสุขเราจะทำยังไงนะครับ
ค่ะ ถ้าเรารู้ทุกข์แล้วเราก็จะรู้ว่าสุขเป็นยังไงใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับครับเพราะฉะนั้นเราเราเห็นความมืดแล้วก็เห็นแสงสว่างมันจะต้องคู่กันอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับคราวที่แล้วเนี่ยเราคุยเรื่ององค์ประกอบของ ของโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ตั้งชื่อเท่ๆนะนะครับใช้ชีวิตอย่างไรให้ไกลโรคคนก็สนใจครับวันนี้คุณหมอจะมาลองลองมาทบทวนไหมครับว่าบางทีบางคนก็ลืมนะครับเรามาทบทวนแล้วก็ให้คำแนะนำอธิบายบางข้อที่เราไม่กี่ข้อนะคราวที่แล้วเนี่ย
คราวที่แล้วเราพูดถึงองค์ประกอบของการมีสุขภาพดีนะคะอาจารย์ค่ะก็จะมีอยู่สามองค์ประกอบเนาะ
ครับ ครับ
ก็คือองค์ประกอบที่หนึ่งก็คือในส่วนองค์ประกอบส่วนบุคคล
ครับ
องค์ประกอบที่สองก็คือด้านสิ่งแวดล้อม
ครับ
แล้วก็องค์ประกอบที่สามก็คือระบบบริการสาธารณสุข
ครับ
แต่พอดีคราวที่แล้วเราพูดถึงองค์ประกอบด้านบุคคล
ครับ
นะคะอาจารย์ซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดเยอะแยะมากมาย
ครับ
ในเรื่องของคนในเรื่องของตัวตนของบุคคลนั้นๆเนาะ
ครับ
ที่จะทำให้แต่ละคนเนี่ยมีสุขภาพดีมันก็ประกอบไปด้วยปัจจัยอะไรหลายๆอย่างตั้งแต่ระดับพันธุกรรม
ครับครับ ครับ
นะคะอาจารย์ซึ่งพันธุกรรมเนี่ยก็เป็นตัวกำหนดเบื้องต้นเลยว่า
อืม
คนที่เกิดมาแล้วเนี่ยสุขภาพเขาจะดีหรือไม่ดียังไงอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะซึ่งมันก็จะมีโรคหลายโรคที่เป็นโรคที่เป็นโรคทางพันธุกรรม
ครับ
เมื่อเกิดออกมาแล้วเนี่ยบางทีถ้าเกิดเรามีพันธุกรรมที่เป็นโรค ที่ได้รับมาจากพันธุกรรมนะคะ
ครับ
ก็จะทำให้บุคคลนั้นๆเนี่ย บางคนมีสุขภาพดีมาตั้งแต่กำเนิดอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าพันธุกรรมเรา เราเสียมาอย่างนี้เราเราจะมีข้อแนะนำอะไรก็ไหมหรือเราจะมี กิจกรรม เหมือนนิเทศการใช้ชีวิตเรื่องก่อนแต่งงานจะทำยังไงเราจะมีมีกิจกรรมนิเทศการใช้ชีวิตไหม
โอ้ค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ
ครับ
ที่จริงเนี่ยในการจัดระบบบริการสาธารณสุขของประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการให้คำปรึกษาเนาะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการให้คำปรึกษาก่อนตั้งครรภ์
อืมครับ
ค่ะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากค่ะอาจารย์
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วประชาชนทั่วไปเนี่ย ไม่ค่อยจะเข้ารับการให้คำปรึกษาตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์สักเท่าไหร่
ครับ
ตั้งแต่ที่ตัวเองเริ่มทำงานมานี่ก็เคยเข้ามาทำงานใน ในกระบวนการของการให้คำปรึกษามาตั้งแต่
ครับ
สมัยที่ทำงานตอนนั้นนี่จะเป็นการดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งครรภ์
อ๋อครับ
นะคะ
ครับ
ซึ่งตอนหลังเนี่ยมาออกอยู่ในเรื่องของงานชุมชนงานปฐมภูมิตรงนี้ก็ ค่อนข้างจะ ไม่ได้ทำ
ครับ
เนาะทีนี้ในเรื่องของกระบวนการการให้คำปรึกษาก่อนตั้งครรภ์จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะสร้างครอบครัวเนาะอาจารย์ค่ะ เอ่อเวลาเราจะแต่งงานหรือว่าคนในครอบครัวญาติพี่น้องลูกหลานจะแต่งงานเนี่ยนะคะ
ครับ
การที่เราจะมองถึง คู่หรือว่าคนรัก
ครับ
เนาะอย่ามองผิวเผินว่ารูปร่างดีหน้าตาสวยหน้าตาหล่อ
อืม
ฐานะดีอย่างเงี้ยค่ะบางทีอาจจะต้องมองลึกลงไปถึง
ครับ
พันธุกรรมด้วยแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยาก
ครับ ครับ
ในการที่จะรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีพันธุกรรมมีโรคอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องไปตรวจใช่ไหมครับ
จริงๆมันต้องตรวจ
ครับ เพราะนั้นเพราะนั้นที่ข้อแนะนำที่ที่คุณหมอให้กับคนไข้ก็คือว่าคุณลองไปตรวจกันดีไหม
ค่ะ ค่ะใช่ก่อนแต่งงานถ้าสมมติว่าได้รับการตรวจนะจะดีที่สุด
ครับ อ๋อ ครับ
ค่ะเพราะว่าเขาจะดูในเรื่องของ โรคทางกรรมพันธุ์อย่างเช่นโรคทาลัสซีเมียซึ่งเป็นโรคที่มีอุบัติการสูงนะคะในประเทศไทยของเราเนาะค่ะก็
ครับ ครับ
โรคนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่า เราเป็นพาหะเฉยๆเนี่ยนะคะ มองหน้าแล้วมันไม่รู้นะคะอาจารย์
ครับอ๋อ
ค่ะเหมือนเอ่อมองหน้าอาจารย์เนาะมองหน้า คนพูดเองเนี่ยคือบางทีไม่รู้ว่าตัว
ครับ
ว่าแต่ละคนเนี่ย
ว่าข้างในมีโรคอะไร
เป็นพาหะของโรคทาลัสซีเมียหรือเปล่า
ครับ อ๋อ ครับ
เพราะว่ามันไม่มีอาการแสดงเหมือนคนที่เป็นโรค
ครับ
ในคนที่เป็นโรคเขาจะมีลักษณะของเขาเลย
ครับ
นะคะเป็นโรคซีดเนาะเป็นโรคซีดหน้าซีดดั้งจมูกแบนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม อ๋อ
บางคนอาจจะมีท้องป่องอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะต้องได้รับการ
ครับ
เติมเลือดอยู่ทุกเดือนทุกเดือนอย่างเงี้ยค่ะมันเห็นชัด
ครับ
แต่ถ้าเป็นพาหะแล้วไม่รู้เลยว่าแต่ละคนเนี่ย เป็นพาหะของโรคทาลัสซีเมียจะต้องได้รับการตรวจ
ครับ
ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราจะแต่งงานเราจะมีแฟนสักคนหนึ่งถ้าพากันไป เข้ารับการให้คำปรึกษาแล้วก็ตรวจเลือดเพื่อที่จะดูพาหะทาลัสซีเมียก็จะเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
เพราะว่าการที่เรารู้ว่าแต่ละคนเป็นพาหะแล้วถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วพาหะของโรคทาลัสซีเมียเนี่ยมันมีหลายชนิดโรคทาลัสซีเมียมีหลายชนิดนะคะอาจารย์ทีนี้ถ้าสมมติว่าเป็นพาหะแล้ว ไม่ใช่พาหะที่จะ เข้ากันได้
ครับ
มันก็ไม่เป็น
อืม
ค่ะไม่ก็ถ่ายทอดไปยังลูกแต่ว่าลูกก็จะเป็นพาหะของ อาจจะเป็นพาหะเหมือนพ่อเป็นพาหะเหมือนแม่แต่ว่าไม่ป่วยเป็นโรคอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ ก็ไม่แน่เสมอไป
ใช่ค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นพาหะชนิดที่มันเข้ากันได้
ครับ
มันก็จะส่งผลไปที่ลูกว่าลูกอ่ะก็จะได้รับพาหะจากพ่อส่วนหนึ่งพาหะจากแม่ส่วนหนึ่งแล้วมาประกอบกันก็กลายเป็นโรคชนิดนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็จะทำให้ มีโอกาสที่จะเป็นโรคทาลัสซีเมียได้ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราไปตรวจเลือดตั้งแต่ต้นรู้แล้วนะคะ
ครับ
ว่าโอ้ตัวเราก็เป็นพาหะแฟนก็เป็นพาหะสองคนต้องคุยกันเอ๊ะจะเอายังไงดี
ครับ
ถ้าสมมติว่าเราเป็นพาหะแล้วโอกาสที่จะมีลูกเป็นโรคทาลัสซีเมียนะอย่างเงี้ย ถ้าเรายังอยู่ในระดับของการเป็นแฟนมันก็มีโอกาสที่จะตัดสินใจเนาะ
ครับ ครับ
เปลี่ยนสถานะจากแฟนเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยบางคนเขาก็คิดแบบนี้นะคะอาจารย์
อืมครับ ก็ยากนะแฟนกัน
ค่ะ <laughs> มันก็ยากนะคะแต่ต้องแต่มันก็มีเวลาให้ตัดสินใจนะคะอาจารย์เพราะว่า
<laughs> เขาจะเขาจะแต่งงานกัน อ๋อครับเพราะ
เป็นช่วงของการ เตรียมแต่งงานเนาะหรือว่าเป็นแฟน
คุณคุณหมอผมก็คิดว่าเอ๊ะการแต่งงานเนี่ย มันไม่ใช่เราสองคนแต่คิดถึงลูก นะครับคิดถึงครอบครัวว่าอะไรจะตามมาหลัง
ใช่ค่ะ ใช่
หลังการแต่งงานอันนี้สำคัญนะครับถ้าสมมติสมมติว่าเอาละ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไปตรวจอะไรเรียบร้อยแล้วคุณปกติคุณหมอจะแนะนำเฉพาะการ ตรวจเลือดก่อนแต่งหรือว่าถ้าสมมติว่าเขาอยู่ด้วยกันแล้วจะทำยังไงครับ
ถ้าสมมติว่าแต่งไปแล้วหรือว่า อยู่ด้วยกันไปแล้วในเมื่อรู้แล้วว่าเป็นพาหะ
ครับ
ชนิดที่สามารถที่จะถ่ายทอดโรคเนี่ยไปให้ลูก
ครับ
ก็ให้คำแนะนำกับเขาให้เขาตัดสินใจว่าเอ๊ะในเมื่อรู้แล้วว่ามีโอกาสที่จะได้ลูกเป็นทาลัสซีเมียนะ
ครับ
เราจะทำยังไงดีก็มีทางเลือกคืออาจจะไม่ตั้งครรภ์
อืม
ค่ะก็คือไม่เอาละไม่เสี่ยงละ
ครับ
ถ้าเกิดว่า ตั้งครรภ์ไปแล้วอาจจะได้ลูกทาลัสซีเมียอย่างเงี้ยเขาก็จะตัดสินใจว่าเขาไม่เอาลูก
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะได้ลูกเขาก็จะ ไปเอาขอลูกจากญาติพี่น้องบางคนเขาก็จะมีน้องมีลูกหลายคนอย่างเงี้ยค่ะก็
อืมครับ ก็ขอมาสักคนหนึ่ง
ก็แบ่งให้พี่คนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสายเลือดเดียวกัน
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีวิธีนี้
ครับ
ค่ะก็เป็นการตัดสินใจของพ่อแม่ที่จะตัดสินใจร่วมกันนะคะ
อืม
แล้วก็ บางคน อยากยังอยากจะเสี่ยงยังอยากจะมีเอ๊ะ อาจจะไม่ดีเป็นทาลัสซีเมียก็ได้เพราะหมอบอกว่าโอกาสที่จะเป็นอ่ะอาจจะมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็ยอมเสี่ยง
ครับ
ยอมเสี่ยงทีนี้เราก็จะไปตรวจตอนตั้งครรภ์อีกทีนึง
ครับ
โดยการตรวจหา โครโมโซมในเด็ก เขาก็จะเจาะเลือดจากสายสะดือเด็กนะคะตอนที่แม่ตั้งครรภ์อายุครรภ์ประมาณสี่เดือนนะคะเขาก็จะเจาะเลือดออกมาดูอย่างเงี้ยค่ะ สามสี่ เดือนเนี่ยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเจอว่าเด็กเป็นทาลัสซีเมียจริงๆ
ก็ต้องถาม
ทีนี้ต้อง
ต้องถาม
ต้องตัดสินใจพ่อแม่ต้องตัดสินใจแล้วซึ่งมันยาก
ครับ
ถ้ามันไป
มีไหมครับที่ที่ที่ผ่านมาก็มีปรากฏว่าเป็นทาลัสซีเมีย เคยเจอเคยเจอเคสอย่างเงี้ยไหมครับ
ที่เคยที่เคยทำงานมาเนี่ยมันก็จะถึงขั้นตอนว่าเขาตัดสินใจไม่ตั้งครรภ์
ครับอ๋อครับครับ
เขารู้แล้วเขาตัดสินใจเขาไม่ตั้งครรภ์เขาไปขอลูกลูกสาวเขามาเลี้ยง
ครับ
น้องสาวเขามาเลี้ยงอย่างเงี้ยนะคะแต่ส่วนใหญ่ที่ว่าไปเจอเอาตอนตั้งครรภ์ก็คือไม่ได้ผ่านการ
ครับ อืมไม่ได้
ให้คำแนะนำปรึกษาตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ก็มาถึงก็คือตั้งครรภ์แล้ว
ครับ
มาฝากท้อง
ครับ
แล้วก็ได้รับการตรวจ
โอ้เจอ
ก็ไปเจอตอนหลังอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้ก็เลยตามเลย
ก็ต้องให้เขาตัดสินใจเอง
ครับครับ
นะคะเพราะว่า เป็นการตัดสินใจของ พ่อแม่ผู้ปกครองเนาะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เราก็จะเห็นเด็กที่มันมีทาลัสซีเมีย
ใช่ประเทศไทยของเราก็เลยมีเด็กที่เป็นทาลัสซีเมียเยอะค่ะ
ก็เยอะเยอะไหมครับ อ๋อครับเพราะเพราะความที่ไม่ไม่ได้เข้าใจในการในการดูแลสุขดูแลตัวเอง
ตั้งแต่
ตั้งแต่เริ่มต้น
เริ่มต้น
นะครับแต่ว่าก็บางบางทีก็
นะคะ
ไม่ได้ไปหาหมอแล้วก็อยู่ด้วยกันเลยนะมันก็เกิดมันก็เกิดการ เกิดท้องแล้วก็เกิด
ท้องค่ะแล้วก็ก่อนที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะส่วนใหญ่ก็
ครับ ไปไกลแล้วทีนี้
ใช่ค่ะ
ครับเลยตามเลยแล้วทีนี้
ก็เลยตามเลยแล้วค่ะ
ครับก็ต้องดูแล
ก็จะมีโรคหลายโรคเนาะที่เราจะต้องตรวจในช่วงตั้งครรภ์อย่างเช่น
ครับ ครับ
เอช ไอ วีนะคะซิฟิลิสอะไรเงี้ยตับอักเสบอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็ต้องตรวจให้ซึ่ง
ครับเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตทุกวันนี้ก็ยากขึ้นนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ให้เป็นง่ายก็ง่ายให้เป็นยากก็ยากแต่ถ้าเรามีวิธีการมันอาจจะยุ่งยากหน่อย
ครับ ครับ
แต่มันเป็นวิธีการที่ดี
ครับ
ก็ต้องเอ่อได้เข้ารับการดูแลรักษา
ครับ
ดูแลโดยการตรวจคัดกรองค้นหาแต่เบื้องต้นซึ่งระบบบริการสาธารณสุขของประเทศไทยของเราเนี่ยดีมาก
ครับ ครับ
นะคะที่มีระบบเหล่านี้เนาะแต่ประชาชนอาจจะเข้าไม่ค่อยถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อครับเพราะฉะนั้นแนะนำกับท่านผู้ชมว่าถ้ามีลูกจะแต่งงานให้ให้ปรึกษาหมอก่อน
ค่ะ
ไปทั้งคู่เลยนะ
ไปทั้งคู่ค่ะ
ครับต่อไปตรวจว่าผมจะแต่งงาน
แนะนำค่ะแนะนำลูกๆเนาะว่าไปจูงมือกันไปตรวจเลือดเนาะไปหาหมอเพื่อที่จะขอรับ
ครับ
การปรึกษาก่อนเนาะ
ไปตรวจเลือดนี่แพงไหม
ไม่แพงอะค่ะ
ไม่แพง
ค่ะ
ครับพอตรวจมาแล้วก็รู้เลยก็
ก็ ก็จำไม่ได้ว่าสักเท่าไหร่แต่ว่าไม่แพงไม่ถึงไม่ถึงพันไม่กี่ร้อยเองอะค่ะ
ครับ อ๋อครับไม่กี่ร้อยอย่างนี้ก็ลองไปเนาะนะครับก็คุ้ม การที่จะ
อันนี้คือในระบบของรัฐบาลนะคะอาจารย์แต่ถ้า
เออเราไปรัฐบาลแนะนำให้ไปรัฐบาลเพราะว่า
ค่ะ ถ้าเป็นเอกชนราคาก็อาจจะ
แพงกว่านิดนึง
เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นการแต่งงานเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นใครอยากก็แต่งงานอยากจะแต่งงานอยากจะแต่งงานแต่ว่าก่อนจะแต่งเนี่ยลองคิดยาวๆนะครับว่า
ค่ะแต่สมัยนี้ค่อนข้างจะยากเนาะอาจารย์ที่
ครับ
มีการวางแผนก่อนแต่งงานเพราะว่าเราจะเจอส่วนใหญ่ก็คือ
แต่งงานไปแล้ว
<laughs> ท้องก่อนแต่งค่อนข้างจะเยอะค่ะอาจารย์อันนี้ก็เป็นปัญหาของ ของประเทศไทยเราเนาะค่ะ
เยอะแม่ท้องก่อนไหน
<laughs> เยอะค่ะอาจารย์
เลอ เผลอไปเนาะ
เราบางทีเราก็ตามไม่ทัน
อืม
ค่ะ เด็กสมัยนี้แม้แต่ วัยรุ่นเนาะบางทีอายุสิบอายุยังไม่พร้อมนะคะอาจารย์
ครับ ครับ
สิบหก สิบเจ็ดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ก็ มี มีลูกตั้งแต่อายุน้อยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เพราะนั้นก็ต้องดูแลกันไปนะครับอันนี้คืออันนี้คือพันธุกรรมที่เราคุณหมอแนะนำมาตลอดว่าควรจะทำอย่างนี้อย่างนี้ นะครับเราตอนนี้เรากำลังทบทวนคราวที่แล้วแต่ว่าเป็นการทบทวนอยากจะย้ำประเด็นที่สำคัญสำคัญนะครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ครับมีมีอะไรไหมครับที่อยากเราจะทบทวนประเด็นสำคัญเช่น
เอ่อ
พฤติกรรมอย่างเงี้ย
พฤติกรรมก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติตัว
อ๋อครับ
ของแต่ละคนเนาะอาจารย์ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อสุขภาพของคนคนนั้นว่าจะมีสุขภาพดีหรือว่าไม่ดียังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องของการปฏิบัติตัวนี่ก็เป็นเรื่องที่ ปัจเจกบุคคล
ครับ
เนาะซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยเขาได้รับ ความรู้ หรือว่าได้รับคำแนะนำมายังไงเนาะแล้วก็เอามาปฏิบัติ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะถ้าได้เราได้รับความรู้ที่ถูกต้องปฏิบัติถูกต้องสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็จะเป็นสิ่งที่ถูกต้องต่อสุขภาพ
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าเราได้รับคำแนะนำหรือว่า ไปอ่านไปฟังมาแต่ว่ามันไม่ถูกเราเอามาปฏิบัติ เราคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะมันก็
อืมครับ
ผิดปกติไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกินการนอน
อืม
การขับถ่ายการดูแลรักษาความสะอาดร่างกาย
ครับ อ๋อครับ
แม้กระทั่งการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการดูคัดกรองค้นหาโรคต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะอาจารย์ พฤติกรรมการดูแลรักษาความสะอาดร่างกาย
ครับ
ง่ายๆก็คือการล้างมือเนาะ
อืมครับ
การล้างมือเนี่ยจริงๆแล้วมือเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญ
เป็นพาหะ
เป็น หน้าด่านเลยอะค่ะ
ครับ
ที่จะนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายมากกว่า
ครับ
วิธีการอื่น
ครับ
วิธีการ สูดหายใจเข้าไป โดยแบบ ทั่วๆไปเนี่ยก็ยังน้อยกว่าการที่เราใช้มือ
ครับ
มือนี่อาจจะหยิบจับแล้ว จับเชื้อโรคแล้วไม่ได้รับการล้างมือแล้วก็ป้ายจมูกป้ายตาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่งหยิบของใส่ปาก โดยไม่ล้างมือมันก็จะมีผล
ครับ
ซึ่ง สมัยนี้ โรคที่มันเกิดเยอะเนาะมันไม่ใช่เฉพาะโรคทางระบบทางเดินอาหาร
ครับ
อย่างเดียวสมัยก่อนนี่เวลาสอนเด็กๆนักเรียนเวลาก็จะมีเรื่องของการไปตรวจสุขภาพนักเรียนนะคะอาจารย์ก็จะดูเล็บมือดู
ครับครับ อืม
มือเด็กว่าสะอาดไหมดูเล็บมือยาวไหมอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะสอนเรื่องของการล้างมือก่อน รับประทานอาหารอะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันนี้เนาะโดยเฉพาะโรคโควิดมาต้องใส่ใจมือมากขึ้นค่ะบางทีเผลอนิดเดียวเอาเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมครับเวลาเรามาแล้วก็ป้ายตา
ใช่ค่ะ
ป้ายจมูก
ค่ะ
ครับ
คือเรื่องของการล้างมือเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
ตัวเองเคย แอบสังเกตนะคะอาจารย์คือเป็นคนสังเกตค่ะอาจารย์บางทีนี่
ครับ
ตอนที่อยู่ที่ทำงานเราก็จะมีคนไข้เนาะห้องน้ำคนไข้ห้องน้ำเจ้าหน้าที่ก็จะอยู่ใกล้กัน
ครับ ครับ
เราก็บางทีคนไข้ เข้าห้องน้ำมาอย่างเงี้ยค่ะออกจากห้องน้ำมาเราก็ยังยืนลีๆรอๆอยู่สังเกตดู
อืม อืมโล
จะล้างมือหรือเปล่า
ครับ
บางคนไม่ล้างนะคะอาจารย์
อืม ครับ
ออกจากห้องน้ำมาก็ ลงตรง
แปลงหน้าซื่อไป
<laughs> ทำหน้าซื่อบางคนอย่างห้องน้ำสาธารณะก็เหมือนกันค่ะอาจารย์อย่างเช่นปั๊มน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
บางคนออกจากห้องน้ำมาก็ บางทีเราก็ดูเนาะเอ๊ะทำไมไม่ล้างมือ
เขาเอามือเช็ดเนี่ย มือเช็ด
ไม่เช็ดนะคะอาจารย์
กางเกง
<laughs> ออกจากห้องน้ำมาก็พุ่งขึ้นรถละค่ะบางทีรถจอดรอสตาร์ทเครื่องรออยู่ร้อนๆเนาะก็เอ๊ะก็แปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมแบบขณะที่โรคมันก็ระบาด
มือ เออ ทั้งๆที่น้ำก็มี
เพิ่มขึ้น น้ำก็มีน้ำยาล้างมือก็มี
ครับ เออ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนวิ เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ว่ามือนี่ดูแล
หรือว่าเขาอาจจะคิดว่าเอ้ยเขามีแอลกอฮอล์สเปรย์อยู่ในรถ <laughs> แต่จริงๆการล้างเป็นเรื่องสำคัญนะคะอาจารย์มันเป็นการค่ะ
เออล้างก็ล้างซะก่อนเนาะเพราะว่าอะไรนะ
มันเป็นการฝึกนิสัยตัวเองด้วย
ครับ
ค่ะไม่ว่าจะ ออกจากห้องน้ำก่อนจะหยิบจับ
อืมครับ
อาหาร เนาะหรือว่าก่อนที่จะปรุงอาหารก่อนที่จะจับเด็กอย่างเงี้ยค่ะบางที
ครับ
เด็กๆน่ารักเนาะพ่อแม่เขาอุ้มมาอย่างเงี้ยค่ะคนเห็นเด็กน่ารักแล้วก็อยากจะไปจับเขาอย่างเงี้ยค่ะสมัยนี้ไม่ได้แล้วนะคะอาจารย์
ครับ
<laughs> อย่าไปจับเด็กนะเพราะว่าบางทีพ่อแม่เขาอาจจะแบบ
<laughs> หวงหวง
กลัวกลัวเรื่องของการติดโรคบางทีมือไม้ของคนเราก็ไม่รู้แต่ละคนเป็นไงค่ะ
เออครับ ครับ เพราะ
สมัยนี้คือต้องห่วงเนื้อห่วงตัวหน่อยค่ะอาจารย์
ครับครับ
บางทีเหมือนกันค่ะอาจารย์บางทีเราไปในที่ชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ คนเยอะๆเนาะ
ครับ
เขาไม่ได้เจอเรานานอะไรเงี้ยค่ะไปถึงก็จะโอ้โซหมอไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วเป็นไงบ้างสบายดีไหมก็วิ่งเข้ามาจับเราอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
เออ แล้วก็จับมือด้วยนะ
<laughs> จับมือจับแขนอาจารย์จริงๆแล้วคือเราไม่ได้รังเกียจนะคะอาจารย์แต่ว่า
โอ้ทุกวันทุกวันนี้เขาคำว่ารังเกียจไม่มีแล้วครับ ขณะเมื่อก่อนฝรั่งเขาก็ shake hand กันทุกวันนี้แม่มือมือเอามือแตะเอาหลังมือนี่แตะกันเขาว่าเขาไม่ได้เป็นรังเกียจกันแล้ว
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่ได้รังเกียจเนาะค่ะก็ต้องเข้าใจเนาะประชาชนก็ต้องเข้าใจอะค่ะค่ะ
ครับครับ ครับ ครับ
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแอลกอฮอล์เนี่ยไปไหนก็ต้องติดกระเป๋ากางเกงไปด้วย
ครับครับ
<laughs> เพราะว่าถ้าเกิดลับตาคนเราก็ต้องเอาแอลกอฮอล์มาเช็ดละอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับครับ ครับคุณหมอมีสายมีหลายหลายชุดเลยในเต็ม
มันจะเป็นการป้องกัน <laughs> มีทั้งเจลมีทั้งสเปรย์แล้วก็มีทั้งทิชชู่แอลกอฮอล์ค่ะอาจารย์
โอ้
<laughs> มันป้องคือสมัยนี้มันมันต้องป้องกันตัวเองอะนะคะอาจารย์
เออ ถึงว่าเวลาเอ่อครูเวลาเขาแต่งงานกับครูเข้าใจไหมอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่าแต่งงานกับหมอก็บอกว่าล้างไงอย่างล้างมือหรือยัง เออก็ก็ก็ดีเนาะนะครับเราก็ล้างมืออย่างมันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ
ไม่ยากค่ะอาจารย์ถ้าเราฝึก
ออกจากห้องน้ำมาผมนี่ทำเป็นนิสัยไปเลย
คือเราต้องเข้าใจก่อนนะคะอาจารย์ว่ามันเหตุผลคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ ครับ ครับ
แล้วก็เราทำเพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ถ้าเราทำมันก็ป้องกันตัวเราได้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเราก็ล้างมือที่คุณหมอสังเกตว่าเอ๊ะปกติทำไมคนคนนี้ไม่ล้างมือ
ค่ะเป็นเรื่องสำคัญ
พฤติกรรมเนาะต้องต้องลองเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิต
ใช่ค่ะพฤติกรรม ค่ะ
แล้วก็การขับถ่ายยังไงครับลองลองดู
จริงๆเรื่องของการขับถ่ายอุจจาระเนาะ
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ เป็นกิจวัตรประจำวัน
ครับ
คนเราเนี่ยจะต้องถ่ายถ่ายอุจจาระเนี่ยทุกวันแต่บางคนเนี่ยเท่าที่เจอจากการทำงานนะคะอาจารย์บางทีเนี่ยโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนาะ
ครับ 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 ครับไม่ปวดก็เลยไม่เข้า
ค่ะ อันที่หนึ่งก็คือไม่ปวด
ครับ
หรือบางทีปวดเหมือนกัน แต่ว่าปวดน้อยๆ แต่ว่ารีบอะ
ครับ
ตอนเช้านี่รีบจะต้องไปส่งลูกจะต้องไปทำงานอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอไปถึงที่ทำงานก่อนแล้วค่อยเข้าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ผลสุดท้ายก็คือพอถึงที่ทำงานหรือว่า ไปอีกระยะเวลาหนึ่งคือความอยาก ในการที่จะขับถ่ายมันคือมันเลยเวลาไปแล้วเนาะมันก็เลยอาจจะลืมไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ทีนี้เมื่อคนเราไม่ไม่ขับถ่ายเนาะมันมีของเสียคั่งอยู่ในลำไส้ใหญ่
ครับ
แล้วร่างกายของเราเมื่อเราไม่ขับถ่ายเนี่ย ร่างกายของเราก็จะมีการดูดน้ำกลับ
อ๋อครับ
ดูดน้ำกลับ มันก็เลยทำให้อุจจาระที่มันคั่งอยู่ในลำไส้ใหญ่เนี่ย
แห้ง
มันแข็งมันแห้ง
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะขับถ่ายยาก
อ๋อครับ
ถ้าสมมติว่า สองสามวันบางทีไม่ยอมขับถ่าย
อืม
ก็ต้องใช้วิธีซื้อยาระบาย คือมันอึดอัดอะจริงๆมันแน่นอะ
ครับ ครับ
ต้องซื้อยาระบายมารับประทาน แต่มันก็ไม่ค่อยออก
ครับ
มันก็ทำให้มีอาการปวดเจ็บปวดท้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มวนท้อง ผลสุดท้ายบางคนถึงกับต้องได้สวน
ครับ
ค่ะ อันนี้มันก็เป็นผลทำให้สุขภาพของเราแย่เหมือนกันนะคะอาจารย์
อืมครับ
ค่ะ
เพราะว่าวิธีการง่ายๆก็คือถ้าเราปวดแล้วก็เข้าห้องน้ำเป็น
ใช่ ถ้าไม่ปวดก็ต้องฝึกเข้าอะค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นผมว่า timing ของการเข้าห้องน้ำนี่สำคัญนะ
ค่ะ
ร่างกายเนี่ยมันก็มีมี timing ของมันคือเวลาของมันว่าวันที่เราจะต้องช่วงนี้เข้าห้องน้ำแล้วมันจะทำหน้าที่เออครับ
เขามีนาฬิกาชีวิตด้วยนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าห้องน้ำตามเวลาของมัน
ใช่ค่ะ
ครับนาฬิกาชีวิตนี่สำคัญ
เราต้องต้องฝึกอะค่ะอาจารย์ถ้าสมมติถึงเวลาที่ควรจะขับถ่ายแล้วไม่ไม่
ครับ
ไม่อยากขับถ่ายก็ต้องฝึก ก็ต้องเข้าไปนั่งในห้องน้ำใช้เวลานิดนึงอย่างเงี้ยให้เวลานิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ ครับ
และที่สำคัญก็คือดื่มน้ำเยอะๆ
ครับ
เพราะว่าการดื่มน้ำมันก็จะช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารเนาะแล้วก็รับประทานอาหารที่มีกากใยด้วย
ครับ ครับ
บางคนนี่ไม่ทานผักไม่ทานผลไม้ ทานประเภทข้าวทานประเภทหมูเนื้ออย่างเงี้ยค่ะมันกากใยอาหารมันน้อย
ครับ ครับ
ก็เลยทำให้ไม่มีกากใยอาหารในลำไส้
อืมครับ
ก็ไม่ขับถ่าย ก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมตัวเองไม่ถ่ายอะไรเงี้ยค่ะ
อืมครับ
อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจนี่ถึงได้บอกว่าความรู้ที่ถูกต้องมันก็จะนำมาซึ่งการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องนะคะ
อืม ครับแต่ผมว่าแค่แค่สองข้อก็คือพันธุกรรมกับพฤติกรรมเนี่ยและหลายข้อนะเราก็ฝากเอาไว้ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รู้ว่าการดูแลสุขภาพนี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับว่ามันมีนาฬิกาชีวิตอย่างที่ว่าเนี่ยนะนะครับตอนนี้เราจะต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้เพราะถ้าเราทำเป็นกิจวัตรเนี่ยร่างกายเราจะจะรู้แล้วว่าตอนนี้เราจะต้องทำตอนนี้จะต้องนอน
ค่ะ ใช่เรื่องของการนอนหลับพักผ่อนก็เหมือนกันนะคะอาจารย์
อ่า ครับครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปคุยกันคราวหน้าเพราะว่าการการนอนการนอนเนี่ยนะผมพูดเสมอว่าเวลาจัดรายการวิทยุจะชวนท่านผู้ฟังบอกว่าการนอนเนี่ยเป็นโอสถขนาดเอกของชีวิต
ใช่ค่ะ
บางคนก็เออใช่มันเป็นยาการนอนนี่คือยาชนิดหนึ่ง
มันทำให้ อิ่มใช่ไหมคะอาจารย์ถ้าสมมติว่าเรานอนเต็มที่ตื่นเช้าขึ้นมาเราก็จะรู้สึกสดสดชื่นเนาะ
ครับทั้งอิ่ม ครับเพราะฉะนั้นเราคุยกันคราวหน้าเรื่องเรื่องการหลับนอนง่ายๆจะทำยังไง
หน้าตาแจ่มใสค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผมมีวิธีการของผมที่จะแนะนำท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราคุยกันแค่สองข้อนี้ก็คราวก่อนคราวหน้านี้เราจะคุยเรื่องการนอนอย่างมีความสุขนะครับดูแลสุขภาพง่ายๆรอบตัวเราเนี่ยครับขอบพระคุณคุณหมอขวัญอย่างยิ่งเลยนะครับที่มาให้ความรู้นะครับความรู้คู่กายความรู้คู่ใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับความสุขภาพดีทำให้มีความหวัง ความหวังทำให้มีทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้สำคัญที่สุดนะครับขอบพระคุณคุณหมอมากเลยครับที่มาให้ความรู้กับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าง่ายๆล้างมือนะครับแล้วก็เข้าห้องน้ำอย่างมีเวลาชัดเจนในนาฬิกาชีวิตดังนั้นเราจะไปบอกว่าโอ้มันไม่มีเวลามันไม่มีเวลาลองทำดูสิครับเพื่อช่วยชีวิตเพื่อร่างกายของเราปราศจากโรคนะครับผมไม่มีโรคประจำตัวเลยเพราะว่าผมรู้จักนาฬิกาชีวิตว่าคราววันนี้จะต้องทำอะไรแล้วก็เวลานี้จะต้องทำอะไรนะครับนาฬิกาชีวิตสำคัญที่สุดนะครับดูแลสุขภาพนะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เวลาหมดแล้วท่านผู้ชมครับขอนำรายการสุขกายสบายใจจากท่านผู้ชมไปก่อนผมเกียรติหินคงธรรมสวัสดีครับ
ดีค่ะ